แม้จะมีคนบอกว่าชีวิตนั้นมันไม่ได้ง่ายเลย แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไป อะไรก็ตามที่เราคิดหรือเราอยู่กับมันนานๆ สุดท้ายมันจะกลายเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไง ซึ่งทุกคนก็คงอยากที่จะประสบความสำเร็จ มีความสุขในชีวิต แต่วิธีการคิดอย่างไรที่จะให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ต้องการ มันค่อนข้างจะซับซ้อนและมีความยุ่งยากพอสมควรทีเดียวละครับ Helen Keller บอกว่า people don't like to think if you think one must reach conclusions are not always present อธิบายได้ประมาณว่าคนส่วนใหญ่ไม่ชอบการคิด ไม่ชอบการตั้งเป้าหมาย เพราะเมื่อคิดคาดหวังแล้วลงมือทำแล้ว บางครั้งสุดท้ายผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นดังที่หวังไว้ ฟังดูมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ มีวิธีคิด 15 แบบ บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตของเราไปตลอดกาลก็เป็นได้เหมือนกัน มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คิดใหญ่แต่ให้เริ่มทำจากจุดเล็ก ต้องการที่จะสร้างบริษัทใหญ่โตไหม ต้องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนหมู่มากไหม ต้องการสร้างผลงานที่เป็นประโยชน์กับคนทั้งโลกหรือไม่ ต้องการเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านหรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนอยาก แต่มันจะไม่มีทางที่จะเป็นจริงขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดเรามีความคิดบางอย่างขวางกั้นตัวเองเอาไว้ มันยากเกินไปทำไม่ได้หรอก มันมีคนทำไปเรียบร้อยแล้ว เราสู้เขาไม่ได้หรอก และมีอะไรดีขึ้นไหมล่ะ เราต้องวางเป้าหมายให้สูงเข้าไว้สิ ยังไงเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ความล้มเหลวก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเหมือนกัน แค่ให้แน่ใจว่าเราเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ มันทำมันบ่อยๆ ให้คิดว่าสิ่งเดียวที่เราต้องการก็คือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไป ผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบต่ำๆเช่นกัน 2. ปัญหาต่างๆ ก็เป็นแค่คำถามที่ยังหาคำตอบไม่เจอ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเราเวลาชอบตื่นตระหนก เวลาเจอปัญหาใหญ่ๆ บางครั้งก็บอกว่ามันเลวร้ายที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้ว ทุกๆ ครั้งที่เราใส่ความคิดเครียดๆแบบนี้ ก็เหมือนกับการบั่นทอนชีวิตของเราเองไปเรื่อยๆ จนพังทลายลงไปในที่สุด ถ้าเราคิดแบบนี้แทนบอกว่าปัญหามันก็แค่คำถามธรรมดาธรรมดาของชีวิต หรืออาจจะยากบ้างที่ยังหาคำตอบไม่เจอก็เท่านั้นเอง ให้เราใช้สติพยายามหาคำตอบของคำถามเหล่านั้น ก็เท่านั้นเอง 3. สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆให้มั่นคงด้วยความรัก มีเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้มนุษย์เราต้องออกไปแสวงหาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เช่นเรื่องเงินความกลัวที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ความต้องการให้คนอื่นสนใจในตัวเราเป็นต้น ซึ่งไหนๆมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว ก็ให้มองเห็นในรูปแบบของความรักซะเลย เพราะเมื่อเรารักใครเข้าแล้ว เราก็คงไม่สามารถที่จะรู้สึกเกลียดเขาได้ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นความมั่นคงของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่น ควรจะต้องมีพื้นฐานมาจาก ความรัก ความเคารพ ให้เกียรติเชื่อใจกัน ความอดทน เพื่อนร่วมงานที่ดี เสียงหัวเราะ 4. ไม่มีของฟรีในโลก ไม่สำคัญว่าเราจะทำอะไรแต่บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆในชีวิตแน่ๆ เราต้องจ่ายเงินหรือเวลาโดยเฉพาะเวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด และอื่นๆอีกมากมายเพื่อแลกกับสิ่งที่เราต้องการ ชีวิตคนเรามันก็เหมือนการทำธุรกิจประเภทหนึ่ง ซึ่งนักธุรกิจเก่งๆเขาใช้เวลาที่มีอยู่ทุกนาทีอย่างคุ้มค่า ถามว่าเขาทำได้อย่างไร ตอบได้ง่ายๆเลย คือเขาประเมินว่าสิ่งไหนทำแล้วคุ้มกับเวลาที่เสียไป ถึงจะทำและรู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วย เพราะการปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ ถือเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตที่พวกเขาเหล่านี้จะทำเลยทีเดียว 5. อย่ากลัวที่จะตัดสินใจ บางครั้งเราอาจจะคิดว่าการที่เราอยู่เฉยๆไม่ต้องไปตัดสินอะไรในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะทำให้เราปราศจากความผิดพลาด แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือการที่เราไม่ทำอะไรเลยนี่แหละ เช่นการรอคอยคนอื่นมาทำแทน การผลัดวันประกันพรุ่ง การตั้งข้อสงสัยมากเกินไปแต่ไม่ลงมือทำเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้ประโยชน์กับชีวิตเราขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาแล้ว จงกล้าที่จะตัดสินใจเลือกอย่างหนักแน่น ถึงแม้ถ้าท้ายที่สุดแล้วเราตัดสินใจผิดก็ไปขอโทษขออภัยกันและเลือกตัดสินใจใหม่อีกครั้ง ยังดีเสียกว่าไม่ยอมตัดสินใจเสียอีก 6. เป็นผู้นำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในบางครั้งคนเราเป็นผู้นำบางครั้งก็เป็นผู้ตาม ตอนอยู่ที่ทำงานเราอาจจะเป็นผู้นำและกลายเป็นผู้ตามเมื่อกลับถึงบ้าน ซึ่งก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดเลย เมื่อเรารู้ว่าอะไรผิดและพบว่าคนอื่นๆหันไปมองรอบๆ เพราะไม่มีใครอยากที่จะรับผิดชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณกล้าที่จะแบกรับความรับผิดชอบเอาไว้ นั่นแหละ คุณคือผู้นำที่แท้จริง มันคือคุณ 7. มีความรู้สึกที่เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตนทำอย่างภาคภูมิใจ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ช่วยให้คุณจากการที่ไม่มีอะไรเลย เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ก็คือการทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำงานใดๆก็ตามให้ทำอย่างเต็มที่ มีความคิดความรู้สึกเหมือนมันเป็นลูกของเรา และผลลัพธ์จะออกมาอย่างดีเยี่ยมเอง 8. มองตัวเองเหมือนเป็นพนักงานขาย จริงๆแล้วทุกคนก็คือพนักงานขายนั่นแหละ อย่างเช่นเวลาคุณไปออกเดทกับหนุ่มหรือสาวสักคนหนึ่ง คุณก็จะขายในสิ่งที่ตัวเองมี ตัวเองทำ พยายามทำให้อีกฝ่ายเชื่อใจในตัวคุณให้ได้ หรือในการสมัครงานก็เช่นเดียวกัน คุณต้องทำให้บริษัทเชื่อให้ได้ว่า ถ้าเขารับคุณเข้ามาแล้วเขาจะไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณขาย จงทำตัวให้โปร่งใส ซื่อสัตย์และเลือกเป้าหมายที่คุณจะขายให้ถูกต้อง ไม่ต้องไปเสียเวลากับคนที่ไม่ชอบคุณ การขายไม่ใช่มานั่งคิดว่าจะมีคนที่ไม่ชอบสินค้าหรือตัวคุณมากน้อยแค่ไหน แต่เป็นการมองหาคนที่ใช่ต่างหาก 9. ถ้าอยากเพิ่มความมั่นใจในตัวเองจงหมั่นฝึกฝน ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อย่าไปเสียเวลามากกับการหาแรงบันดาลใจจากที่อื่น เช่นหนังสือ โพสต์ ทอล์ก เป็นต้น ให้จำไว้เลยว่าการที่คุณจะมีความมั่นใจในการทำสิ่งใดๆ มันเกิดจากการเรียนรู้ ลงมือทำ วิเคราะห์ผลลัพธ์ นำมาปรับปรุงแก้ไข หลังจากนั้นก็วนลูปแบบเดิมไปเรื่อยๆ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะความมั่นใจนั้น มันจะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆทุกวันนั่นเอง 10. ให้ความสำคัญกับมิตรสหาย มนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคมจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ถ้าคุณอยู่ลำพัง คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนก็ได้ แต่สุดท้าย คุณก็พยายามผูกมิตรกับคนอื่นไปโดยที่ไม่รู้ตัวอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วจงให้ความสำคัญกับเพื่อน และยอมรับด้วยว่าเขาก็ต้องมีชีวิตในแบบของพวกเขาเช่นกัน เมื่อระยะเวลาผ่านไป เมื่อความคิดของคุณโตมากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น และมีเวลาน้อยลง หลายสิ่งหลายอย่างแปรเปลี่ยนไป คุณเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยน แต่มิตรภาพระหว่างคุณกับเพื่อนเท่านั้นที่จะยังคงอยู่เช่นเดิม 11. อย่าเชื่อในทุกสิ่งที่เห็น มนุษย์เราอาศัยอยู่ในโลกที่ต้องการมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับการยอมรับจากคนอื่น ซึ่งพวกเขาก็จะพยายามแสดงออกมาในสิ่งที่เราอยากเห็นหรือทำให้เขาดูดี เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเชื่อในทุกๆเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่นที่คุณได้พบเจอมา มันก็อาจจะจริงอยู่ที่ว่าพวกเขาเหล่านั้นดูดี ไร้ที่ติ แต่จริงๆแล้วคุณมองเห็นแต่เพียงภายนอกเท่านั้น แต่คุณก็ห้ามไปมองพวกเขาในแง่ร้าย แค่อย่าสนใจกับเปลือกนอกมากจนเกินไปก็พอ 12. เรียนรู้ที่จะรับฟังคำวิจารณ์ เวลามีใครก็ตามมาวิจารณ์คุณ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงที่ดี หรือไม่ดีก็ตามแต่ คุณควรจะขอบคุณเขา เพราะว่ามันเหมือนเป็นแหล่งพลังงานในการขับดันให้ชีวิตคุณก้าวต่อไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดี คุณสามารถที่จะนำคำวิจารณ์เหล่านั้นมาพัฒนาคุณ ผลิตภัณฑ์ของคุณ บริการต่างๆของคุณ หรือถ้าในบางครั้งคำวิจารณ์เหล่านั้นมันฟังดูไร้สาระเหลือเกิน แน่นอนมันอาจทำให้คุณเกิดอาการหัวร้อนได้ แต่มันก็จะเป็นพลังให้คุณพิสูจน์ว่า นายนั่นแหละที่ไร้สาระได้เช่นกัน 13 ถ้าคุณดูแลสุขภาพตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถดูแลอะไรได้เลย ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม แต่คุณก็รู้อยู่เต็มอกว่า คนเราไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายเราได้ดั่งใจ 100% เต็ม ทำได้ดีสุดก็แค่กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายและอย่าใช้ร่างกายตัวเองหักโหมจนเกินไป พักผ่อนเสียบ้าง และไม่ใช่ว่าเราทำแค่ไม่กี่วันแล้วเลิก แต่ควรจะทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วย ถ้าบอกว่าเวลาไม่สามารถเอากลับขึ้นมาได้ สุขภาพก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ 14 จงเลือกที่จะมีความสุขอยู่ตลอดเวลา มีเพียงตัวคุณเองเท่านั้นที่ควบคุมความคิดของตนเองได้ ซึ่งมันส่งผลกับสิ่งที่คุณจะทำต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าคุณเลือกที่จะไม่พอใจ โกรธ สิ้นหวัง นั่นแหละคือตัวคุณเองในอนาคต บางครั้งคนเราก็มีความคิดที่ว่า ฉันไม่สามารถมีความสุขได้ ฉันต้องรวย ซื้อรถหรูขับ มีบ้านหลังใหญ่อยู่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ในทุกๆขณะของช่วงชีวิต มันขึ้นอยู่กับมุมมองชีวิตของคุณต่างหากว่า เลือกที่จะมองมันแบบไหน 15 สร้างบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณกำลังเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างในทางที่ดี ไม่สำคัญว่ามันจะเป็นอะไร แต่คุณกำลังทำมันอยู่ คุณอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆได้ หรือไม่ก็ให้ความบันเทิงกับพวกเขาเหล่านั้น หรือแม้แต่จะเป็นเสียงเล็กๆที่คอยปลอบประโลม มองยังไงก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วจงอย่ารอที่จะบริโภคข้อมูลสินค้าหรือความบันเทิงต่างๆจากคนอื่นเพียงฝ่ายเดียว แต่ให้ลองสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเพื่อคนอื่นบ้าง ซึ่งไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวก็ได้ ทำเป็นคู่เป็นกลุ่มก็ว่ากันไป ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณหรือเพื่อนคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ ขอแค่ทำตนเองให้มีประโยชน์ก็เพียงพอแล้ว อย่าลืมว่าความคิดของเราจะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นจงเลือกให้ดี